สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแล้วนะคะกับคลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ทางช่องนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะอืมลาว วี ไอ พี เป็นยังไงนะพี่น้อง ลาว วี ไอ พี นะคะ ทุกคนออกอะไรอะออกอะไร ได้แต่สองนะคะ นี่สอง นี่ไงมาสามสองนะคะ ฟันสองนะคะ แต่อันนี้ลองสองนะทุกคน ประมาณนี้นะคะ ได้แต่สอง วิ่งลูกก็คือรวยแล้วนะทุกคน ได้ไปหนึ่งห้าศูนย์เจ็ดนะห้าหนึ่งห้าสี่ห้าแปด
ยากเปล่าหลังยากไหมแบบพี่อะ โอ้โห
อันไหน ถอดหม้อ
ถอดง่ายไหมล่ะ
มีเครื่องมือ
ไม่อยู่แล้ว
อ๋อออกติดก็ติดกันนะ
ไม่ง่ายเลยเหรอง่ายไหม
ถอดแต่ล้อก่อนให้ล้อออกได้ ถอดแค่ล้อตัวนั้นออกได้
นะคะ
เขาเบรกซื้อมาแล้วของแท้ สองร้อยอ่ะ เบรกแท้สองร้อยหน้าสองร้อยอ่ะเบรกอ่ะ นะ
ศูนย์สอง
เดี๋ยวถ่ายน้ำมันเครื่องเลยเดี๋ยวถ่ายอยู่แล้วก่อน แล้วเริ่มอืดแล้ว
ใช้ใช้งานหนัก ศูนย์เจ็ด วันศูนย์เอาแต่ยับเพื่อนแกมา
ไม่มีรถหรอก
ร้องใหญ่เลย
รถสอง
ก็ดูนี่อยู่
น้ำมันไม่ลงเลย
ร้องใหญ่เลยร้องใหญ่เลย